เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเปิดภาพที่ผมทำเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ทำปกคลิปวิดีโอเนี่ย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็มีวิธีการทำง่ายๆ แล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกเนี่ยให้เราเนี่ยเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์นะครับ ก็กด New จากนั้นเนี่ยให้เราเลือก Artboard ที่เราต้องการว่า เราต้องการขนาดเท่าไหร่นะ ส่วน คลิปวิดีโอเนี่ยผม จะทำใน ขนาด 1280 x 720 นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ก็เพื่อนๆดูอยู่ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ Artboard ขึ้นมาแล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงก็ได้นะ เราจะ create มันออกมายังไงก็ได้ ส่วนผมเนี่ยจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆนะ ผมจะไล่สีนะครับ ผมจะไล่สี
It sound right, boy.
เป็นสีน้ำเงินนะครับ กดลากไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆปึ๊บ ผมต้องการให้มันเป็นพื้นหลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยผมเอาภาพ ที่ผมต้องการเนี่ยเข้ามานะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการรูปภาพอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็นำมันเข้ามาก่อนเลยนะครับ ผมจะเอาเป็นรูปภาพที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะใช้รูปภาพตัวนี้นะครับ วางปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเราจะย่อมันใช่ไหมครับ ให้เราเนี่ยกด Ctrl T นะครับปุ๊บมันจะย่อให้เราเนี่ย สามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับเพื่อนๆผมจะปรับให้มัน ส่วนขยายหรือว่าลดลงแบบนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกด Ctrl บวก Alternate นะครับ แล้วก็ สกอร์เมาส์แบบนี้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงที่เมาส์ลูกกิ้งเมาส์นะครับ มันก็ขยาย ผมต้องการให้รูปภาพเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นกดติ๊กถูก ไป
It sound right, boy.
แล้วผมเนี่ยจะทำการลบไอ้เส้นรอยตรงเนี้ยออกนะครับ ผมมาที่ไอ้ตัว ยางลบตัวนี้นะครับ Eraser Tool ตัวนี้นะครับ กดปุ๊บมาผมได้ปรับขนาดไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนะให้มันเป็นใหญ่แบบนี้นะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ปรับเนี่ย ก็กดคลิกขวา ที่เมาส์นะก็สามารถเลือกปรับได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับผมก็กดค้างไว้ ผมก็ ลบประมาณนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นเห็นไหมว่าไอ้สีกับภาพเนี่ยมันยังไม่ค่อย smooth กัน ให้เราเนี่ยเลื่อนมาที่ layer ของไอ้ตัวพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินเนี่ย เราก็มาปรับ opacity ของมันลงหน่อย ปุ๊บ ให้มันแบบกลมกลืน
It sound right, boy.
แล้วก็ภาพเนี่ย ปรับ opacity ลงนิดนึง ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมต้องการให้มันอยู่ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ย ว่าเราจะลบออกอีกก็ จากนั้นเนี่ยให้เราก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไป ขยายก่อน โอเค จากนั้นผมใส่ตัวหนังสือนะครับ ผมจะ เขียนแบบนี้ก่อนนะครับ ผมจะเขียนไม่เยอะนะทุกคน ผมจะเขียนแค่ไม่กี่คำเท่านั้นเอง จากนั้นผมก็แต่ง ตัวหนังสือของผมมาที่ Effect แล้วก็มาที่ Stroke ผมใส่ Stroke ไว้ก่อนนะครับ Stroke ผมขอเป็นสีดำ ดำแบบทึบเลย จากนั้นผมจะใส่ Drop Shadow ให้มันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนการตั้ง Drop Shadow เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้เองอัตโนมัติเลยนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่ตั้งแบบไหนนะ ให้มันสวยหรือว่าตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะใส่ Gradient Overlay นะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้มันไล่สีออกมา ผมต้องการให้มันเป็นสีที่ผมเลือกไว้แล้วนะ ก็คือ สีฟ้ากับสีขาวแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หรือว่าสีเนี่ยเราสามารถติ๊กตรงนี้แล้วก็เลือกเปลี่ยนสีได้เลย ผมจะเลือกสีนี้ดู ไม่เด่น เลือกสีอะไรก็ได้ที่มันเด่นๆ โอเค ผมต้องการสีนี้ ผมกดติ๊กถูกไป ติ๊กถูก จากนั้นเราก็ ปรับแต่งให้มันครับ ผมจะกด Ctrl T เหมือนเดิม แล้วก็เอียงตัวหนังสือหน่อยหนึ่ง ให้มันอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผมต้องการให้คำต่อไปเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็กด Alternate แล้วกดตัวหนังสือเนี่ยลากลงมาปุ๊บวาง แล้วกดตัว T แล้วก็กด Ctrl A ลบ แล้วเขียนคำใหม่ แบบนี้นะเพื่อนๆ ผมต้องการสอนทำปกคลิป ปุ๊บ แบบนี้ วางตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Photoshop นะครับ Photoshop ผมก็เปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรของผมนะ ผมต้องการให้มันเป็นฟอนต์ตัวนี้ ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็สีเนี่ยให้มันเป็นสีนี้เลยนะครับทุกคน ปุ๊บ ก็ลดขนาดมันลงหน่อยนะ ให้มันเล็ก กว่าไอตัวด้านบนนะครับ อย่าให้มันตัวหนังสือมันเท่ากัน เพราะมันจะดูไม่สวย ประมาณนี้ จากนั้นผมใส่ stroke ตรงนี้นะผมขอเป็นสีขาวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะปรับใหม่ ปุ๊บ ก็ ตรงนั้นนะผมขอเป็น สีอะไรดี สวย โอเค ผมจะเอาเป็นสีนี้ก็ได้ นั้นเนี่ยผมก็เลือกจัดวางตำแหน่งผมก็กด Ctrl T นะเพื่อทำให้มันเอียงๆตามตัวด้านบนนะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเคประมาณนี้ เลื่อนดู ไอ้ตรง ขยายใหญ่เล็กอย่างเงี้ยให้มันทำงานง่ายๆนะเรากด Ctrl บวก Alternate แล้วก็ scroll ที่เมาส์นะครับเพื่อนๆวางประมาณนี้นะครับ ก็ ต่อมาเนี่ยผมจะปรับให้สีเนี่ยสีของภาพเนี่ยมันเด่นแล้วก็มันเข้มไปด้วยนะผมก็มาที่ ตรงนี้นะครับผม เพิ่มแสงเข้าไปก่อน ประมาณนี้ จากนั้นผมปรับสี เดี๋ยวลงมาหน่อยปุ๊บ มันเข้มข้น ให้เข้มๆนะครับถ้าเราปรับแบบ ลดตรงเนี้ยมันก็คือมัน จะมืดลงนะ ผมต้องการให้มันเป็นแบบนี้
It sound right, boy.
สีแดงนะถ้าเราเพิ่มไปเยอะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะเพิ่มตามสีมันก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องการแบบนี้ส่วนสีเขียวเนี่ยถ้าเราปรับไปแบบนี้มันก็จะ ผิดเพี้ยนไปตั้งแต่ตัวแรกเลย ให้มันอยู่แบบนี้นะผมต้องการให้ภาพของผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยนะ เราสามารถที่จะลดมันลงก็ได้นะเพื่อนๆนะให้มันแบบซอฟๆหน่อย เนี่ยถ้าเราลดลงมามันก็จะมืด เราก็เพิ่มให้มันดูแบบ โอเคไม่มืดมาก ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะโอเคแค่นี้มันก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จากนั้นเนี่ยเราก็ กดเซฟงานได้เลย สมมติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะให้มันภาพหน้าปกของผมเนี่ยออกไปเป็นแบบนี้นะทำเสร็จแล้วผมก็กดเซฟเหมือนเดิมนะกดที่ไฟล์แล้วก็ Save As แล้วก็มาเลือกตรงนี้ด้วยนะทุกคนเลือกให้มันเป็น JPEG หรือ PNG ก็ได้แต่ส่วนมากที่ผมใช้เป็นรูปภาพเนี่ยผมจะ เลือกเป็น JPEG ไว้ก่อน
It sound right, boy.
แล้วก็ ชื่อเราจะตั้งอะไรหรือว่าไม่ตั้งกันแล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะเซฟไปเลยผมไม่ตั้งนะครับเพื่อนๆปุ๊บแบบเนี้ย เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเปิดภาพที่ผมทำเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยนะครับทุกคนภาพที่ผมพาเพื่อนๆทำ เมื่อกี้นี้นะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ หรือว่าไอ้ตรงตัวหนังสือหรือว่าภาพเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีภาพเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถนำเข้ามาใส่ได้เลย แต่นี่ก็คือผมยกตัวอย่าง เอารูปภาพที่เขาให้ใช้ฟรีเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆนะ ก็ วิธีการทำปกคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็มีง่ายๆแล้วก็ขั้น ตอนเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากเป็นที่ผมเองพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเปล่าอันนี้ผมก็
It sound right, boy.
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.